ตอบกู
กระต๊อบมึงที่ไหน
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร
มึงใครนะ ทำไมกระต๊อบกู
กระต๊อบมึงที่ไหน
ไอ้กระต๊อบของผม มึงไม่ได้สร้าง กูสร้างขึ้นมา
มึงอย่าลอง
เฮ้ย
มึงอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยมันโหดว่ะ
จิตถือกล้องให้หน่อย
เอามีดออกมาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าเข้ามานะ
มันโหดเลยพวกเนี้ย มากันเยอะด้วยนะ
กูมึงอยากโดนใช่ไหม มึงไปให้หมดเลยนะ
เฮ้ย ตะวันเขาเขาล่างเลย ไป ไป คอยโชคเคนะคอยโชคเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกิตเคทีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มากับสองคนนะ
สวัสดีครับผมพีชมป่านะครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ
ครับซึ่งวันนี้เราสามคนก็จะเดินทางมายังกระต๊อบนะซึ่งเพราะว่า เราก็ไม่ได้มาแบบนานมากเลยนะซึ่ง เกือบเกือบเดือนละก็วันนี้เราก็จะเดินทางมายังกระต๊อบนะพี่ๆซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาเหนื่อยมากๆเลยนะออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายนะ ซึ่งก็ลมเย็นมากเวลาบ่ายนะแต่ คือช่วงเมื่อตอนเช้าๆคือประมาณสายๆอ่ะพี่ๆคือแดดแรงมากผมเดินมาเนี่ย ได้พักเดียวนะคือ เหงื่อแตกเต็มเลยนะแล้วก็ ต้องพักบ่อยมากเพราะว่าแดดคือ มันแรงจริงๆอ่ะก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วไงแล้วก็อากาศก็เย็นขึ้นตอนเนี้ย ผมคิดว่าจะรีบขึ้นไปตรงที่กระต๊อบนะเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้กระต๊อบ สภาพมันจะผุพังหรือว่ายังไงบ้างนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มานานมากแล้วก็อยากจะไปดูดูสภาพกระต๊อบนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ไปยังกระต๊อบแล้วก็เดี๋ยวพี่ก่อนพี่ๆจะไปดูคลิปเนี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ โอเคครับเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ผมก็
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว
ผมนะ เดินไปเรื่อยๆนะ ก็ได้มาที่หลายรอบแล้วก็เริ่มจำทางได้ละ
มีเสียงปืนปะ
ปืนนะ มันเสียงปืนเลย
มาจากทางนั้นแบบเมื่อกี้
เออ
มันมาจากทางนู้นนะ อยู่ใกล้ๆกับกระต๊อบเลยนะเสียง
ไปกันดีกว่า ถ้าเกิด มีอะไรก็ต้อง บู๊จริงๆนะพี่ผมผมว่าจะพาเพื่อนๆไปทางอื่นนะ
รู้สึกว่าทางมันจะแคบขึ้นนะพี่ๆ
เออ
ใช่ไม่ได้มานานแล้วนะ
ก็รกมากขึ้นด้วย
เลื
ตะวันถือกล้องให้พี่นะ
เดือนละปลาไม่แย้
เดี๋ยวเราจะต้อง เปิดทางด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานทางมันก็เริ่มปิดนะ
เนี่ยพี่ผมก็ทำทางกันนะ
เนื่องจากทางมันปิดหมดนะเราก็จะต้องเปิดทาง เพราะว่าไม่งั้นนี่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะพี่ๆ
ลงทางนี้เลยปะ
แป๊บนึงนะ ลงลงเลยทางนี้
ตามมานะพี่พี่
อันนี้เราจะถึงแล้วนะข้างหน้านี่อีกนิดเดียวก็ถึงละ
ข้างล่างนู่นก็กระต๊อบแล้วนะ เราก็จะถึงกระต๊อบแล้วนะครับพี่พี่ เราก็จะไป ไปดูกันเลย ถ้ามีอะไรเสียหายเราก็จะซ่อมนะ
จะถึงยังพี่
ได้แล้ว เสียงก็ต้องเบาๆมากเลยนะ แต่ที่นี่มันก็เราก็ไม่รู้นะว่าคนป่าวิปริตยังอยู่อีกไหมนะ
ใช่
แต่เราก็มาให้อาหารเขาทุกวันนะ
โอ้ยพี่แต่มือขึ้นนะ
อยู่อีกฝั่ง
รู้สึกว่าตรงนี้มันจะล่มขึ้นนะ
ใช่
เนื่องจากต้นไม้มันบังด้านบนนะ
เริ่มเย็นขึ้นนะ
แป๊บหนึ่งนะพี่ผมรู้สึกตรงนี้แปลกไปเยอะเลย
เฮ้ย มีด
เฮ้ย มีมีดป่ะ
พี่เอาอยู่นั่นแหละ อยู่
อะไร
โอ้ยมูลี่ เราก็ถึงแล้วนะพี่พี่เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเจอมีดนะ
มีดแปลกของใครไม่รู้นะพี่ๆซึ่ง มันเก่ามากๆเลยเนี่ย
เออมีดของใครเนี่ย
สนิมขึ้นไปหมดแล้ว นี่
ตอบก็ทรุดโทรมลงเยอะเลยนะพี่ๆเนี่ยกลัวจะหักมากเลยนะ
แต่ผมก็ขอนอนกันนะมันมาไกลมากเลยนะ
เอ้ยงู
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่ป่ะพี่
ไหน เฮ้ยนี่นี่นี่งู ตัวสีแดงนะมันมันเลื้อยเข้าไปแล้วเฮ้ย
สีแดงอะพี่
ใช่ปะข้างในนี่มันอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
มันอยู่ข้างในหินก้อนนั้นอะ ได้ยินปะได้ยินเสียงอยู่
โห เฉียดไปนิดเดียวนะพี่ๆมันอยู่ใต้ผมเลยนะงู
ซึ่งพวกเราไม่ได้มานานนะก็
เออ
พวก สัตว์ป่าแบบนี้มันก็เข้ามาอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างในนั่นนะ
สัตว์เลื้อยคลานเยอะนะพี่พี่ กี้ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวนะถ่ายไม่ทันนั่นแหละ เยบ้าเห็นไหมกล้องเยบ้าไอ้กล้องกินเห็นไหม
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตตรงกล้อง เพราะว่าเมื่อกี้ก็ตกใจมากเหมือนกันนะ
มาเรามานั่งนั่งพักกันก่อนนะ
งูแดงเหรอพี่
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่นี่อ๋อไม่ใช่กบ
กบดู
เฮ้ย
มันอาจจะแปลงร่างก็ได้นะพี่อย่าไปจับมันนะ
เอาจริงๆเมื่อกี้เป็นงูใช่เหรอ
เป็นงู ผม
เอาเป็นกบได้ไง
ผมเห็นนะมาเรามานั่งพักกันก่อนกิ๊บ
กบ
ระวังนะพี่มันแปลงร่างเป็นงูนะ
เฉย
อ๋อ ผมก็จะนั่งตรงนี้นะพี่พี่เพราะในกระเป๋าผมก็ยังไม่อยากนั่งนะ มา
พี่พี่มันมองหน้าพี่อะพี่
ผมก็จะสลับเป็นกล้องหน้านะพี่พี่
โอเคครับ
เลยนะ
ครับผม
สุดๆลงไปเยอะเลยนะ
ใช่เมื่อกี้ก็ตกใจนะซึ่งมีงูออกมา
ใช่ ถ้าผมถ่ายฐานนี้พี่ๆอาจจะได้เห็นช็อตนะเมื่อกี้
ซึ่งเมื่อกี้ผมคิดผมเห็นว่างูมันเข้าไปในนั้นจริงนะแต่ สิ่งที่ออกมาคือกบนะ
ใช่
ก็แปลกน่าแปลกใจมากๆเลย ไม่รู้ว่าข้างในจะมีงูหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ออกมาคือกบ มันอาจจะหนีงูออกมาก็ได้
แต่ไอ้มีดเนี่ยพวกเราสงสัยนะว่าเป็นของใครนะ
ใช่
มันไม่ใช่ของพวกผมนะมีดเล่มเนี่ย
ให้ตะวันเขาดูนะ
เออ
เป็นภาษาพม่าสัญลักษณ์วันเนี้ย
ไหน เห็นไหม
มันเป็นมีดแบบชาวบ้านธรรมดานะแต่ว่า
เออ
มันเก่ามากๆเลย
ใช่ ดูดิพี่ๆดูมีแบบ
มีแต่สนิมทั้งนั้น
ใช่ แต่มันก็มีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะ
ใช่
อ่านว่าอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นยี่ห้อของมันนะใช่ปะ
จิงกาลูอ่ะพี่
ปลุย อืม เก็บไว้นู่นข้างบนดีกว่า
ได้พี่โยนมาให้ผมเลย ไม่เป็นไรไม่คมพี่
มีด มีดเนี่ยมันไม่คมนะพี่พี่
แต่ก็เข้านะ
ยังดีนะที่ว่ากระต๊อบเราไม่เสียหายอะไรแล้วก็ยังสภาพที่แบบว่ายังพออยู่ได้นะแต่ว่าไม่ได้แข็งแรงมาก
ใช่
เพราะเนี่ยข้างๆเดี๋ยวผมให้ดู ไม่ได้มานานเนี่ยข้างๆเนี่ยดินเกาะแบบนี้แหละ
มันเป็น
เห็นไหม
ออกจะเป็นปลวกนะ
ใช่
ไม่นานปลวกนะจะกินนะพี่พี่
ก็ปลวกมันเริ่มมาทำที่แล้วนะ
อืม
ซึ่งไม่นานก็จะกลายเป็นที่ของปลวกแล้ว
เยสยา
ไปเราก็
เรา
นั่งบนกระต๊อบดีกว่า
ใช่ขึ้นไปดีกว่า
อุ้ยพี่ระวังกบนะพี่
เอา ผ้าขึ้นไป
เฮ้ย
มีคนมาป่ะพี่
ใครอะ
ใครวะเปลี่ยนของให้ดูก่อน
เฮ้ยน้องหิน
มึงมาทำอะไรกับตามกู
น้องหินไป
กระต๊อบมึงที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร
เฮ้ยมันเอามันมีอาวุธด้วยป่ะ
มึงใครนะ ทำอะไรกับตามกู
กระต๊อบ
ตามกู
กระต๊อบมึงที่ไหน
เฮ้ย
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร
เฮ้ยมันเอามันมีอาวุธด้วย
มึงใครนะ ทำอะไรกับตามกู
กระต๊อบมึงที่ไหน
ไอ้กระต๊อบของผม
มึงไม่ได้สร้าง กูสร้างขึ้นมา
อย่าลอก
มึงมั่วเปล่าเฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยมันโหดว่ะ
จิตถือกล้องให้หน่อย
เอามีดออกมาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าเข้ามานะ
มันโหดไว้พวกเนี้ย มากันเยอะด้วยนะ
กูมึงอยากโดนใช่ไหม
ตะวัน
มึงไปให้หมดเลยนะ
เฮ้ย
เอาดิ
ตะวันเขาเขาลั่งเลย คอยโชคเคนะคอยโชคเค
เฮ้ย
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 ไปมึงไป
ผมฟันโดนมันเต็มๆเลยนะ
ไปดิ ไปก่อน
เจ๊จะไปตามมันแต่ว่า เป็นไงเพื่อน
ไม่เป็นไร
พี่พี่เมื่อกี้ผมฟันโดนมันเต็มๆเลยนะแค่แค่นี้เลือดไหลเลย
มันแค่ไหนเมื่อกี้
โดนโดนข้อมือมันเลยอ่ะ
มันน่าจะหนีไปเพราะว่ามันโดนฟันนะไม่งั้นนี่
เออ
มันคงจะสู้กับเราต่อนะ
เพราะว่าเอาเอายังไงดี
เฮ้ยแป๊บนึง มีดู
เออมีด
ตะวันอยู่อยู่ไหนมา
ผมว่า
มีอยู่
ผมเอาไปนะ
มันเมามีดเหรอ
แป๊บนึง ไม่มีเลยวะ ไม่มีมีดเลยเว้ยมันน่าจะเอาไปแล้ว
มันเอามีดไปนะพี่พี่ อันนี้มันเป็นโจรกลุ่มใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่า มันน่าจะมีกันเยอะแน่ๆเลยมันมากันแค่สามคนอยู่
อืม ใช่นะพี่พี่ แต่เมื่อกี้ผมฟันฟันโดนเต็มๆเลยนะ
ใช่
แบบปัก ดีมือไม่หลุดนะ เมื่อกี้นะ บ้าบ้า
เดี๋ยวนะ
เอายังไงดี
เดี๋ยวคิดว่าเราจะ ไปเรียกชายใหญ่มานะเพราะว่า
อืม
เราจะต้องคนเยอะไว้ก่อน
ใช่
เพราะว่าถ้าคนเยอะนี่เราจะได้เปรียบกว่านะ
อันนี้ก็ตอบน้องตะวันเนี่ยนะ
และ ใช่แล้วแน่นอนกว่าถ้าคนเยอะ
คือมันจะเกินไปแล้วนะพี่พี่
ไม่รู้ว่าใช่กลุ่มเดียวกับไอ้คนที่เสียชีวิตไปหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ไอ้คนนี้ผมก็จำหน้าไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดหน้ามันเลย ซึ่งคราวนี้มันมากันเยอะมากๆเลยสามคนอะ ไม่รู้ว่าใน หมู่โจรคุ้มพวกนะมีทั้งหมดกันกี่คนนะซึ่งมาตอนนี้กันแค่สามคนซึ่งเสียชีวิตไปหนึ่ง รวมเป็นสี่นะ
ใช่ เราว่าเราต้องไปแล้วมั้ง
ใช่ เพราะว่า เพื่อเพื่อมันอาจจะเอาพวกมาเยอะกว่าเดิมก็ได้นะ
ใช่ใช่เราต้องรีบไปบอกชายใหญ่กันนะว่ามีมีโจรตรงกระต๊อบน้องตะวันนะ
เดี๋ยวเราเก็บห้องกันเลย
เออเดี๋ยวพวกผมจะเก็บของกันนะ ถือกล้องนะครับ เก็บมีดกัน ใช่นะนำมาใช้เลยอะ
รีจะแจกครับ
ไปไป ไปพวกเรารีบไปกันเถอะไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอยู่หลังให้นะ เพราะผมเนี่ยมีอาวุธนะ ผมเนี่ยต้องรีบออกจากป่านะพี่พี่เพื่อไปบอกข่าวให้ชายใหญ่รู้นะ
ครับพี่ๆตอนเนี้ย พีอะ ตอนเรากลับเมื่อกี้ โจรมันตามมานะก็พีแบบทนไม่ไหวจริงๆก็ วิ่งไปบู๊แหลกเลยนะแบบเราห้ามไม่อยู่เลยคือเอามีดไปเล่มหนึ่งนะพี่ๆซึ่งตอนนี้อยู่กับเราอีกเล่มหนึ่งเล่มใหญ่นะแล้วก็เล่มเล็กอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เรา
ไปได้
เราจะไปตามพีกลับมานะซึ่งบู๊หนักมากเมื่อกี้ แบบเราห้ามไม่อยู่อะ ได้แค่แค่อะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พีไปวิ่งไปถึงไหนละ เมื่อกี้มันมาสามคนพีไม่สนอะไรเลยนะ ซึ่งคิดว่าจะกลับแล้วแต่ว่าเรื่องเกิดแบบนี้เราก็จะต้องตามหาพีก่อนเลย เพราะว่ามันอาจจะล่อว่าให้ไปหามันก็ได้นะ
เป็นโจรอะ เชื่อดิพี่
นะ
เป็นโจรอะ มันนอนเจ็บอยู่อะ
ใช่ปะ ลองไปจับตัวมันวิ่งเข้าไปเลย มันยังไม่รู้หรอกเรามา
เฮ้ยพี่กูดู ฮะ พี่กูดู
เฮ้ย
พี่กูอยู่ไหน
วันนี้มันโดนอะไรมา
เดี๋ยวเบิร์ดนั่นแหละ ฮะ
มันโดนพีซัดมาแน่ๆเลย
อยู่เวปะ เยอะ
มันโดนพีซัดมาวะ
ใช่พี่โดนพีพีสัตว์มานะ
โอ้โหพีจัดการมันได้คนหนึ่งนะซึ่งอีกสองคนพีน่าจะไปตามล่าอยู่ โดนกระทืบเลยนะ บอกถามดิว่าพีไปไหนละพีวิ่ง
อยู่เวลิกูแล้ว ลิลู
เมีย
มูนพี่ เมย์
ปล่อยตัวนี้ไว้นี่ก็เดี๋ยวเราไปตามหาพีก่อนเพื่อความปลอดภัย
ได้พี่อ่า
ปล่อยให้มันตายตรงนี้แหละ โอ้ พีซัดแรกเลยนะตอนนี้ ตรงนี้ก็รกมากๆเลย ไม่มีรอยมีดด้วยตะวัน น่าจะเป็นรอย รอยมีดของพีแน่ๆเลย
ใช่พี่
โห นี่รอยตัดนะฮะ โหเนี่ยดูดิ มีรอยแบบเละ
เละเลยนะ
แบบ เหมือนว่ามี ยังไง เกิดการปะทะกันตรงเนี้ย
สดๆเลย
มีตรงนี้ก็มีมีด รอยรอยสดๆเลยนะ ไม่รู้ว่าผีวิ่งไปตรงไหนแล้วด้วย
นี่พี่นี่อีกพี่ ยับเลยนะตรงเนี้ย
โหนี่
พี่พี่ไปทางไหนแล้วอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า น่าจะปะทะกันตรงนี้รอบหนึ่งซึ่ง ไอ้เพื่อนมันนะ น่าจะโดนฟันเมื่อกี้
อืม
เห็นว่าปิดท้องใหญ่นะมีสิ่งแดงออกมาด้วย ผมก็ไม่กล้าถ่ายนะเพราะว่ากลัวติดแดง พี่
พี่เบครับ พี่เบครับ
น่าจะวิ่งตามไปไกลแล้วแหละ ผีน่าจะโมโหจัดเลยนะที่มา ยึดกระต๊อบตะวันแบบเนี้ย โอเคครับเดี๋ยว เราจะ รีบตามหาพีโดยด่วนเลยนะเพราะว่าตอนนี้พีวิ่งไปบูแบบไม่สนอะไรละ ซึ่งผมก็จะต้องปิดคลิปแล้วนะพี่ๆเพื่อจะได้ เร่งในการตามหาพีนะ ถ้าเกิดว่าเจอเราจะรีบนำพีกลับไปนะเพราะว่า พีอาจจะ แบบสติหลุดแบบทนไม่ไหวจริงๆแล้วแหละ โอเคครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย